ฉันชื่อราตรีลื่นเรืองบุญอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ทับสิบหก ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ วันนั้นรู้รู้สึกลุกไม่ขึ้น มันปวดสารพัด เดินไม่ได้ต้อง อื้อหือ น้ำตาตกเลยอะ จนทุกวันเนี้ย ก็อยากจะเดินได้นะ แต่มันก็ยัง เดินไม่ได้ อาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ แต่ตอนนี้ขับไม่ได้เป็นกระดูกทับเส้นค่ะ ก็ตอนแรกปวดแขน ก็ไปเอายากินก็ มันก็ไม่หาย มันปวดแล้วทีนี้ มาปวดลงขา มันลงขาจนไม่ไหวเลยอ่ะ รู้สึกมันทรมานอ่ะ ตอนนี้เดินไม่ได้มาประมาณสี่เดือนกว่าแล้ว แล้วเวลากินข้าวก็ต้อง น่ะสาวเชือกไปกินข้าว ถัดเอา เข้าห้องน้ำก็ถัดไปแล้วใช้ไม้กระเท้า ค่อยๆเดินเอา หาเงินไม่ได้ ทำงานไม่ได้ ต้องเอารถไปเข้าแนน เข้าแนนประมาณสองหมื่น แต่ตอนนี้ ไม่ได้ส่ง ไม่รู้จะทำยังไง ครอบครัวพี่มีด้วยกันสี่คน มีตัวเราแล้วก็แฟน แล้วก็หลาน แล้วก็ลูก ตอนนี้มีแฟนมีอาชีพรับจ้าง ขับรถแมคโคร ถ้าเกิดว่าแฟนขับรถแมคโครไม่ได้ เขาก็จะไปเก็บของเก่าด้วย บางทีสามีห่วง กลัวจะคิดมาก กลัวผูกคอตาย เขาก็เลยให้ช่วยไปช่วยกันไปนั่งเก็บของเก่าขายค่ะ อยากหาย อยากเดินได้ อยากขับวินเหมือนแต่ก่อน หารายได้เลี้ยงครอบครัวเหมือนเดิม ตอนที่รู้ว่าจะออกรายการปลดหนี้พลิกชีวิต รู้สึกดีใจมาก ถ้าได้เงินรางวัลจะเอาไปใช้หนี้ และก็จะเอาเงินไปรักษาตัวให้กลับมาเดินได้เหมือนเดิม ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ ขอโอกาสพลิกชีวิตให้พี่ด้วยนะ